วันนี้มีคนจริงภาพจริงมาฝากสองเบรกดูกันเลย เรื่องนี้ไปดูการจับเฮียที่อึดถึดเสียว
เรื่องนี้เป็นภาพจริงไม่ได้ถ่ายทำคนที่เห็นในภาพก็เป็นคนจริงๆไม่ใช่ตัวแสดง